สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ท่านที่รักในการต่อนกเขาใหญ่นะครับรักในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ และรักในเสียงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมพาเจ้าโชคดีนะครับมาฝึกนะครับ ก็ต่อ ฝึกในสนามจริงนะครับพี่น้องครับ วันนี้จะมาตามหาแต้มที่สี่นะครับ ไม่รู้ว่า จะมีหรือเปล่านะครับพี่น้องครับ ตรงหมู่บ้านอะไรสักอย่างนะครับแถวๆนี้นะครับ วันก่อนผมมาครั้งแล้วนะครับพี่น้องครับ ผมมา ตั้งเสานี้นะครับ ตั้งเสานี้นะครับ แล้วก็ มันมาสู้นะครับมาสู้อยู่ข้างบนนะครับพี่น้องครับ นู่นนะครับนั่งอยู่นู่นนะครับพี่น้องครับนั่งอยู่นู่นนะครับ วันนี้ผมจะเปลี่ยนนะครับผมจะเปลี่ยนผมมาตั้งเสานี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะตั้งเสานี้นะครับ ผมว่า เสาต้นนี้เป็นต้นชานมันนะครับพี่น้องครับ มันจะอยู่บนบ้านหลังนี้นะครับวันก่อนผมเห็นนะครับวันนี้ผมจะเปลี่ยนมาตั้งต้นนี้นะครับพี่น้องครับ จากต้นนั้นนะครับพี่น้องครับดูว่ามันจะเหยียบหรือเปล่านะครับ มันลงหากินในดินนี้นะครับตรงนี้ก็ต่อดินได้นะครับมีคนบอกผมว่า ต่อดินได้นะครับหน้านี้นะครับเดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็นผมจะพา นกมาลองต่อเล่นดูนะครับต่อดินพาเจ้ามดแดงมานะครับพี่น้องครับ นู่นครับ ต้นไม้นั่งอยู่นู่นนะครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับพาเจ้าโชคดีมา ฝึกนะครับแล้วก็หาเชลยไปด้วยนะครับ จับแต้มที่สี่ได้หรือไม่นะครับวันนี้นะครับ กับนกฝึกเจ้าโชคดีนะครับฝึกพะเนียดนะครับฝึกต่อดินนะครับพี่น้องครับ ไปครับผม เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับเจ้าโชคดีสามารถเก็บได้นะครับแป๊บเดียวนะครับพี่น้องครับ ขึ้นไม่นานนะครับ มีอีกตัวนะครับพี่น้องครับมานั่งอยู่นะครับสองตัวนะครับพี่น้องครับอยู่ทางข้างบน ผมตัวหนึ่งนะครับแล้วก็นั่งก้านไฟตัวหนึ่งตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ตัวหมายติดแล้วนะครับตัวกูอ่างนะครับพี่น้องครับตัวนั้นมีกูกูอ่างกูอ่างนะครับ วันก่อนผมมาตั้ง ต้นนี้นะครับ มันไม่เหยียบนะครับ วันนี้ผมย้ายมาตั้งอีกฝั่งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เรียบร้อยเลยนะครับมันก่อนมาคูอยู่นะครับมาคูใส่แต่ไม่เหยียบนะครับ มันยังมีอีกตัวนะครับพี่น้องครับ ผมลุ้นว่ามันจะเหยียบหรือเปล่านะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นตัวเมียมันนะครับตัวนี้นะครับนั่งข้างบนนี้ครับ นี่นะครับตัวเมียมัน นี่ตัวเมียมันนั่งอยู่นี่นะครับพี่น้องครับตัวเมีย ส่วนอีกตัวนี้บินมาทีหลังนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้บินมาทีหลัง ผมว่าจะไปเอาลงนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวตนกันนะครับพี่น้องครับ
เนี่ยผมตัดยาแต่ที่ผมก็ไม่เกี่ยวขึ้นวันนั้นช่วงแค่สี่ทุ่มอยู่ที่
อ๋อ ทำคลิปน้อยๆครับ
มีช่องคุกอยู่ตัวนึง
นะครับพี่น้องครับ เฉลยของเจ้าโชคดีนะครับ นะครับพี่น้องครับ เป็นนกกูอ่างนะครับพี่น้องครับ ติดพะเนียดอยู่นานนะครับตัวใหญ่มากเลยนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับกำไม่ไม่ไม่รอบนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ วันก่อนผมมาตั้งไม่ติดนะครับพี่น้องครับ วันนี้เจ้าโชคดีจัดให้นะครับ แข้งสวยมากเลยนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับนี่นะครับ เฉลยของเจ้าโชคดีนะครับพี่น้องครับ ก็เป็นนกคูอ่างนะครับพี่น้องครับ เป็นนกคูอ่างนะครับนี่ซอยคอสวย หัวสวยนะครับพี่น้องครับ และที่สำคัญนะครับแข้งนะครับพี่น้องครับนี่ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับ แข้งกำไลอีกแล้วนะครับพี่น้องครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แข้งกำไลนะครับพี่น้องครับแล้วก็หัวสวยมากนะครับ สนับปีก มันติดอยู่นานนะครับพี่น้องครับมันติดอยู่นาน นี่ครับ สนับปีกลายสวยนะครับพี่น้องครับ นะครับ นี่ สวยนะครับพี่น้องครับสวยมาก เป็นนกกูอ่างนะครับผม บัวสวยนะครับคามลอดตูด ครับพี่น้องครับก็ เจ้าโชคดีจัดเชลยตัวที่แต้มที่สี่นะครับเป็นนกคูอ่างนะครับพี่น้องครับ หน้าตาหล่อเหลาเอาการนะครับพี่น้องครับ เสียงกลางๆนะครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่มาก โอเคครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้นะครับเจ้าโชคดีก็สามารถทำได้นะครับ เชลย เป็นนกคูอ่างตัวหมายนะครับพี่น้องครับ ในคลิปน่าจะได้ยินนะครับไม่รู้ว่าจะคูอ่างสักคำสองคำหรือว่าคูอ่างกี่คำไม่แน่นะครับ นะครับยังมีอีกสองตัวนะครับตรงนู้นนั่งอยู่นะครับ อ่า ก็นก เป็นอย่างที่คิดนะครับขึ้นมาจากนี้นะครับพี่น้องครับมันไปหากินอยู่ในนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็มาจับต้นนี้นะครับตัวเมียมาก่อนนะครับตัวเมียมานั่งนี้นะครับ ตัวเมียมาแล้วก็ตัวผู้ขึ้นมานะครับขึ้นมานั่งสายนี้แล้วก็ บินมานั่งสายไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็นั่งคู่กับเจ้าโชคดีสักพักหนึ่งแล้วก็ ตัวเมียโดดก่อนนะครับผมกลัวว่าตัวเมียจะโดดใส่ อ่า ก่อนที่ตัวผู้จะเหยียบนะครับแต่ตัวเมียมันไปมันโดดไปติดที่ขากล้องนะครับพี่น้องครับมันโดดไปติดที่ขากล้อง กั้นกล้องผมนะครับเลยไม่ไม่โดนไม่เหยียบโคนนะครับ สักพักตัวผู้ก็มาเหยียบนะครับพี่น้องครับ ก็เจ้าที่ก็สามารถทำได้นะครับกับนกฝึกผมนะครับแต้มที่สี่นะครับผม ก็ยังไม่มีสภาพยังไม่เป็นนกต่อนะครับพี่น้องครับ ต้องหาเชลยไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเขา พเนียดไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเจ้ามดแดงนะครับแล้วก็ให้เขาแกร่งพเนียดแล้วก็ค่อยเอาลงดินต่อนะครับผมเคยฝึกดินเขามาแล้วนะครับแปดเจ็ดสนามนะครับพี่น้องครับ ฝึกดินมาสนามจริงมาเจ็ดสนามก็เขาก็ขันทั้งเจ็ดสนามนะครับเนี่ยครับ มี พี่คนหนึ่งเขาบอกว่าสามารถต่อได้นะครับบ้านก็อยู่หลังนู้นนะครับหลังสุดท้ายนู้นนะครับพี่น้องครับ ก็เขาบอกว่าในนี้ต่อได้ไม่เขาเขาไม่หวงนะครับเดี๋ยว ตอนเย็นๆนะครับวันหลังผมจะพา นก ต่อดินนะครับ เจ้ามดแดงนะครับมาลอง มาลองดูนะครับตรงหมายแถวนี้มีนกดีๆนะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่องยาซีนนกใหญ่สายอินดี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนกให้พี่น้องได้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่าน โชคดีมีความสุขไม่เจ็บไม่จนนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ